สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำสามอาการเตือนโควิดลงปอดนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับณตอนนี้สถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยก็เริ่มเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าหลายๆคนรอบตัวเราเนี่ยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันเยอะมากๆครับ ซึ่งต้องบอกว่าส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงนะครับ อาจมีอาการเจ็บคอ มีอาการไข้ต่ำๆเท่านั้นครับ แต่บางคนเนี่ยนะครับมีอาการรุนแรงนะครับ เชื้อโควิดลงไปที่ปอดแล้วไม่รู้นะครับทำให้ไปรักษาล่าช้าทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นครับในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำครับว่าเอ๊ะมันมีอาการอะไรบ้างที่เป็นตัวเตือนเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าโควิดเนี่ยลงไปที่ปอดแล้วปอดของเราอักเสบแล้วจำเป็นมากๆที่จะต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอาการอะไรบ้างครับ อาการที่หนึ่งมีอาการไข้สูงนะครับ ไข้จะสูงมากๆเลยนะครับ ถ้าปอดของเราเริ่มอักเสบครับ ซึ่งไข้เนี่ยอาจจะ สามสิบเก้า สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นใครที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยอย่าลืมซื้อประหลอดวัดไข้เอาไว้นะครับ ควรวัดเลยครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนครับว่าอุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยสูงหรือยังนะครับ ถ้า สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดหก อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าวัดแล้วเนี่ย สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับ วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ก็แล้วไข้ไม่ลงสักทีแนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาครับอาการที่สองมีอาการไอนะครับ เมื่อโควิดนะครับไปลงไปที่ปอดของเราครับ ก็จะทำให้ปอดของเราเนี่ยอักเสบมากขึ้นครับ เมื่อปอดอักเสบก็จะมีน้ำมีหนองมากขึ้นนะครับ บริเวณหลอดลมถุงลมของเราทำให้เกิดการระคายเคืองในทางเดินหายใจครับ เราก็จะมีอาการไอขึ้นมา บางคนเนี่ยอาจจะไอมีเสมหะก็ได้ หรือว่าบางคนไอแบบไม่มีเสมหะไอแบบแห้งๆก็ได้นะครับ แล้วก็ร่วมกับนะครับมีอาการไข้แบบโอ้ยไข้สูงมากๆ ร่วมกับไอเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วไม่หายสักทีผ่านไป สามสี่ วันก็แล้วแนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์เพื่อทำการเอ็กซเรย์ดูครับว่าเอ๊ะปอดของเราอักเสบแล้วหรือยัง เพราะว่าโควิดอาจจะลงปอดแล้วก็ได้ครับอาการที่สามหอบเหนื่อยนะครับ โดยปกติแล้วปอดของเราครับมีหน้าที่ในการเติมออกซิเจนให้แก่เลือดของเรานะครับ เมื่อปอดของเราเนี่ยอักเสบครับ ก็จะมีน้ำมีหนองมากขึ้นในที่ถุงลมของเราครับ ทำให้ปอดไม่สามารถที่จะเติมออกซิเจนให้แก่เลือดของเราได้เพียงพอ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดออกซิเจน เราก็เลยมีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมาครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีอาการหอบเหนื่อยนะครับ มีอาการไข้ไอหอบนะครับ อันนี้ให้สงสัยแล้วครับว่าเอ๊ะอาจจะเชื้อลงปอดแล้วก็ได้นะครับ ก็แนะนำว่าควรที่จะวัดออกซิเจนปลายนิ้วดูครับว่าเฮ้ยมันร่างกายของเราขาดออกซิเจนแล้วหรือเปล่าก็อย่าลืมซื้อติดบ้านเอาไว้เช่นกันนะครับไอตัวเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วครับหากวัดได้น้อยกว่า เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับ อันนี้ไม่ดีและร่างกายอาจจะขาดออกซิเจนแล้วก็ได้แนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์เลยครับสรุปนะครับอาการที่เป็นตัวเตือนครับว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยลงปอดเราแล้วนะครับก็จะมีอยู่สามอาการด้วยกันคือมีอาการไข้สูงไอนะครับแล้วก็มีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมาครับอันนี้แหละครับจำไว้เลยครับว่าไข้ไอหอบนะครับแล้วก็ร่วมกับการตรวจ confirm ครับว่าออกซิเจนในร่างกายของเราต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์เลยนะครับเพื่อทำการรักษาต่อไปอย่ารีรอนะครับเพราะอาจทำให้เราเสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับแล้วก็ตอนนี้หมอหมีมี ไลน์ Official แล้วนะครับสามารถแอดได้เลยครับพิมพ์ว่าแอดหมอหมีนะครับหรือว่าคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์ครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย